ค่ะเพื่อนๆแฟนเพจทุกคนนะคะนิวนะคะวันนี้ก็มาอัพเพลงนะคะเป็นเพลงเปิดแฟนเพจของ Newzkuli เลยนะคะวันนี้ก็ได้แขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะก็คือพี่เอิร์ธนั่นเองนะคะก็คือเป็นเสียง piano ของพี่เอิร์ธที่เล่นไว้นะคะแล้วก็นิวก็เอามา cover ในการใส่เสียงร้องเข้าไปนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเพราะหรือเปล่านะคะก็บางคนอาจจะแบบว่าไม่เคยเห็นหน้าพี่เอิร์ธเลยพี่เอิร์ธก็คือผู้ชายคนนี้นั่นเองนะคะ คนนี้ค่ะ โอ้โหหน้าตาหล่อๆใช่ไหม ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอิร์ธด้วยนะคะที่ให้เครดิตนิวมาในการ ในเสียง piano ของพี่เขานะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถจะติดตาม Facebook ของพี่เขาได้นะคะ เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไรเมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไรเมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอบคุณพี่เอิร์ธด้วยนะคะสำหรับเสียงเปียโนเพราะๆนะคะนี่ก็เป็นคลิปแรกเลยสำหรับแฟนเพจ Newzkuli นะคะแล้วก็จะพยายามทยอยอัพ มาเรื่อยๆแล้วกันแล้วแต่ว่าใครจะเสนอเพลงไหนมานะคะ ขอบคุณค่ะ